คำเตือนเหล่าสาวกทั้งหลาย คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาใด ๆ ทั้งสิ้น ก่อนจะรับชมแฮมๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆ น่ารักน่ารักจากช่องแฮมๆด้วยนะคะ
วันนี้นะคะแฮมก็จะมาเล่นเกม Speed Winner นะพกตังมา 5,000 กว่านะคะ เรามาเริ่มที่ bet 5 บาทกันเลยนะ ไปกันเลยจ้า วันนี้คือจัดหนักจัดเต็มมี 5,800นะดูว่าจะเหลือเท่าไหร่นี่ขยับมา bet 30แล้วนะ ตอนนี้ bet 30แล้วนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าได้น้อยเหลือเกิน ตอนนี้ 30 กว่านะ เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกไปเท่าไหร่ดี100ไปเลยจ้ะ100ไปเลยเดี๋ยวนี้เลยเป็นไงได้หรือเปล่าโอ้ยจะบอกว่าจะซื้อ 5,000 ไม่ซื้อนะ กดดูก่อนไม่ซื้อนะคะคือถ้าซื้อปุ๊บตังหมดแน่ๆนะ ตังหมดแน่ๆอ่ะมาค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปตาละร้อยตาละร้อยนะทุกคน Speed Winner อันนี้แฮมแบบว่าปรับให้มันไวขึ้นเพราะที่พี่ๆจะได้แบบมาดูกันเร็วๆแล้วรีบไปตาม อันไหนตามได้ตามอันไหนไม่ได้คือแบบไม่ได้นะอันนี้แฮมซื้อ scatter แล้วนะจ๊ะตอนนี้แฮมซื้อ scatter แล้วนะ คือหมุนให้ไวไปให้ได้ ตอนนี้ bet 50ซื้อเลยที่ 2,500 นะคะ เริ่มต้นคือดีมาก เพราะว่าการซื้อ feature เริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ เราซื้อ bet 50 ก็ทั้งหมด 2,500 นะ อันนี้คือแบบ กะว่าจะมาเอาแน่นอน วันนี้คือกะเอาแน่นอนนะจ๊ะ ใครเพิ่งเข้ามาดูไลน์น้องแฮมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วย โอ้โหที่ 4,079 บาท.99 เฮ้ยมาดีมาดี ช่วงนี้กำลังมาดีนะ ถ้ามาดีอย่างนี้เราต้องจัดหนักๆแล้วถูกป่ะทุกคนเอ้ย 5,400 อ่ะเราก็เพิ่มไปเลยสิครับ bet 100ซื้อไปเลย 5,000 นะคะ เพราะว่าเราได้กำไรมาเนาะ เราได้กำไรมาตั้ง 3,000 กว่าเนี่ยทุกคนตอนนี้เราคิดว่าการความเสี่ยงคือการลงทุน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> การลงทุนความเสี่ยงมา bet 100มาจ้า ซื้อไปเลย 5,000 บาทนะ 5,000 บาทตอนนี้ เฮ้ย รู้สึก เฮ้ย อย่านะ อีก2หมุนเท่านั้น อีก2หมุนเท่านั้น เฮ้ย ได้ไหม จะได้ไหม1หมุนมาเลย1หมุน พันกว่าแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือขาดทุนยับไปเลยจ้ะ <laughs> ขาดทุนยับไปเลย มาต่อถามว่าเราแบบยอมไหมไม่ยอม เราต้องแบบเฮ้ย เราพอที่ bet 50เราซื้อ bet 50เลย ไปหมุนเดี๋ยวนี้เลย หมุนไปเดี๋ยวนี้ฉันต้องได้ รอบนี้ฉันต้องได้นะจ๊ะตัวเองจ๋ามาเลย Speed Winner จะไม่ทำให้เราผิดหวังนะ ตอนนี้คือซื้อ bet 50 และ bet 100นะตะกี้ซื้อ bet 100แล้วได้กำไรมา 3,000 รวมเป็น 8,000 กว่าเลยนะ ตอนนี้คือเราแบบเงียบไว้ก่อนนะคะ มาดูเฮ้ย ได้มา 300อ่ะทุกคน ซื้อไป 2,500 ตอนนี้ได้ 300 นะจ๊ะ หมุนครั้งสุดท้ายแล้ว หมุนครั้งสุดท้ายได้ 600 ตอนนี้ได้ 600 ได้ไหม ได้ไหม 1,470 ได้ 1,470 ทุกคน เอายังไงดีโอ้ย